สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามตัวหายากแน่นอนนะครับ กับ Chevrolet Cruze ดีเซลนะครับ ตัวนี้ดีเซลออโต้เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ หายากแน่นอนนะครับ สภาพภายในสวยคันนี้ถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ หายากสุดๆครับกับเครื่องดีเซล ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน ห้า ปี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เลยครับ สวยมากๆนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake พวงมาลัย Multifunction นะครับ รถสภาพงามสุดๆเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอน คัดและเช็คมาอย่างดีภายใน two-tone แบบนี้นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชน ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับรถสวยๆสภาพคัดและเช็คมาเรียบร้อย ที่สำคัญคือหายากสุดๆนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบจับจองรีบพิจารณานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ ราคาสภาพแจ่มสุดๆนะครับ การันตีว่าไม่เคยชนนะครับ รถสวยขับดี สมบูรณ์ทั้งคันนะครับ หาข้อมูลเลยครับ ตัวนี้หายากแน่นอน อู่เชฟยังมีครับ อู่เชฟเก่งๆอยู่ในเมืองไทยเยอะมากนะครับ ปัจจุบัน รับรองว่าใครที่สนใจนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ ขอย้ำให้ชัดๆเลยครับ ภายในงามสุดๆ สภาพงามจัดๆ เรียกว่าถ้าใครหาและชอบ Chevrolet Cruze นะครับ ตัวนี้สวยจริงๆครับ ภายในแบบนี้นะครับ จอมาเพียบเรียบร้อย แล้วก็งามจริงๆนะครับ ทูโทน ที่บ้านผมมีเชฟนะครับ สีนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เครื่องดีเซลนะครับ ก็ยังทนดูแลก็ไม่จุกจิกครับ ใช้ตามปกติ นี่ครับ สวยสุดๆนะครับ บอกเลยว่า งามจริงๆนะครับ เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซล ตัวท็อป ตัวพิเศษ ตัวหายาก จะเรียกตัวไหนก็ได้ จัดไปเลยครับ เรียกว่าถ้าใครชอบเข้าใจสนใจเชฟนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ อยู่มินบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบพิจารณารีบมาดู ใครไม่อยากมาก็รอที่บ้านนะครับ ผมจะจัดส่งไปให้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ผมคัดรถสวยเช็ครถดีมีคุณภาพ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ คันนี้เอกสารครบถูกต้องนะครับ และที่สำคัญไม่เคยชน ไมล์แท้เครื่องดีเซลรับรองเลยครับว่าแจ่มจริงๆนะครับ มาดูก็ได้นะครับ อยู่มินบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางเครดิตดี จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ รอรับรถได้เลยครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์นี่ ได้หมดครับ ลองมาชมนะครับ มาชมมาเช็คมาดูได้เลยครับ กับรถสวยๆ สภาพงามกิ๊บๆ คัดและเช็คเรียบร้อย งามจริงครับตัวนี้ ถ้าใครเข้าใจเชฟนะครับ เล่นเชฟก็ได้สภาพได้ราคา คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบ นะครับ รถสวยมากๆนะครับพิจารณาดูได้นะครับ กับเครื่องดีเซลนะครับ นานๆจะได้เจอ น่าจะ สอง ปีนะครับ เพิ่งได้มาคันหนึ่งนะครับ สอง ปีนู้นหนึ่งคัน แล้วก็ สอง ปีนี้ได้มาอีกคันหนึ่ง อืม สอง ปีได้หนึ่งคันนะครับ ก็หายากจริงๆครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็รีบพิจารณาจับจองเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ เอกสารครบภาษีไม่ขาดครับ